สวัสดีครับพี่น้อง ทุกคนนะครับมื้อนี้พามา หาปูพี่น้อง หาอยู่หากิน น้ำลงพี่น้อง นี่ครับ <coughs> นี่เป็นช่วงที่ว่าน้ำมันลงเซาๆนะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง สาหร่ายทะเลพี่น้อง นี่น้ำลงไหลลิดๆๆๆพี่น้อง นี่ครับ นี่น้ำมันลงเป็นสาหร่ายพี่น้องเนาะ นี่ครับ เบิ่งบู๊มากับอ้ายเพิ่น ไปหาทางพุ่นละ นี่ครับพี่น้อง เขียวๆนี่เป็น สาหร่ายทะเลพี่น้อง นี่พี่น้อง เขียวๆสาหร่ายทะเลเป็นนั่น นี่ครับโอ้ยเป็นจังซี่ล่ะ จะว่าเขาเอิ้นอิหยังดอกแหนทะเลพี่น้องเนาะ เป็นแหนเป็นสาหร่ายปนกัน ครับ พากันมาหากระปู หาอยู่หากิน มันเป็นโตไตงอมๆอยู่ตัวเนาะ
ย่างเหยียบมัน
มันสิไตงอมๆงอมๆอยู่พี่น้อง วันนี้เห็นปูอยู่ครับพี่น้องเรามาเบิ่ง บรรยากาศ ยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ นี่น้ำมันลงครับพี่น้อง นี่พี่น้องมันโอ้ย มันหนาพี่น้อง สาหร่าย ว่าเป็นสาหร่ายแหละครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สาหร่ายทะเลวะ เอาไปทอดกรอบเนาะ ท่านได้เห็นตัวปูอยู่ เบิ่งสาหร่ายไปก่อนพี่น้อง สาหร่ายเขียวๆทั้งสาหร่ายทั้งแหนทั้ง อันนี้แหละครับนี่ พากันได้อยู่บ่ปู โอ้จับงองๆเงียบๆอยู่ พากันไปหาทั้งหมดพี่น้อง นี่น้ำมันลงเห็นบ่ <coughs> อู้ไปทางพุ่นสาอัน ลงทะเลพี่น้อง พามาเบิ่ง หาปูหาหอยพี่น้องเนาะ บ้านได้พออยู่ครับนี่ไง ย่างไว้บ่ได้ ย่านเหยียบกาบบักหอย โอ้โอ้เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว ปูพี่น้อง นี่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  เดี๋ยวผมเห็นบ่ครับ จับมันจะ นี่พี่น้อง เจอแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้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  ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว นี่ นี่ครับพี่น้อง ปูที่มาหาพี่น้อง ปูทะเลพี่น้องนะปูทะเล ปูน้ำก้อย <coughs> โอ้เพิ่นพากันหาอยู่ทางพุ่น นี่ก็มาเลาะทางนี้ครับพี่น้อง มันน้ำมันเย็นอากาศมันเย็นพี่น้อง หัวแต่ได้ตัวเดียวอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งนี่อีกตัวหนึ่งบ่นี่นี่นี่ แม่นบ่ครับนี่ เดี๋ยวผมสิมือนี่กันเออนี่แม่นอีหลีครับพี่น้อง มันหมุนลงนี่พี่น้องนี่นี่นี่ แม่นอีหลีครับ เดี๋ยวหาถุงใส่กันครับพี่น้อง แม่นอีหลีแม่นอีหลีได้สองตัวแล้วตัวนึงตัวนึงตัวนี้ตัวนึงครับ เลาะมาทางหางมันนี่พี่น้อง นี่ครับ บางหันนี่ก็จับปูมาแล้วเนาะ ได้สองตัวพี่น้อง นี่ก็เลาะมาทางหางมัน นี่มันเป็นปลา เอิ้นปลาไซเลียนบ่ปลา หญ้าเอาเจาะแจ๊ะ <laughs> โอ้ยว่างเลยเนาะ นี่ครับ ทางข้างนี่ก็จะมีปูเด้พี่น้อง แต่ว่ามัน บ่ทันได้ออกครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะหาไปทางพูนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหอยอิหยังนี่พี่น้อง กองเอเรอยู่ นี่ เป็นหอยอิหยังวะนี่พี่น้องนี่ อยู่กองกองกันเลยพี่น้อง หอยอิหยัง เป็นคือหอยสังนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย มาหาอยู่หากิน น้ำมันลงน้ำมันลดยามมื้อเช้าๆพี่น้องเนาะ นี่ได้ยักโตได้สองโตแล้วพี่น้องไปหากันต่อครับ เจออีกแล้วพี่น้อง นี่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  นี่ครับพี่น้อง นี่ <laughs> มันพางโตพี่น้อง เอาโอ้ ตายแล้ว ไม่ได้กินแล้วพี่น้อง ตายแล้ว บ่เป็นพางโตมันตาย นกกระบินโฉบไปโฉบมาพี่น้อง มาหากินปลาหน่อยปลานิด แล่นลิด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 พี่น้องเห็นบ่ บินไปบินมาอยู่พี่น้อง เสียงคลื่นทะเลตีเติมเติมอยู่ครับอันนี้มันเป็นบังนิดหน่อย ปูก็บ่ออกมันเย็น นก มึงนก แล่นติ๊ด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  นี่ นั่น เห็นไหมพี่น้อง บ่เห็นปูก็เบิ่งนกไปแทนกัน <laughs> แล่นตัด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  ไปแล้ว หาเบิ่งปู น้ำลง น้ำก็บ่เลิกปานใดเด้พี่น้อง พอเพียงแข้งนี่แหละ ให้ลงไปทางพุ้นมันก็สิเลิกอยู่ครับ ทางพุ้น พุ้น ปลาก็สวบจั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 บอยู่ พุ้น ทางพุ้นก็หานำฝั่งเลยบัดนี้ ไง่หาเปิดหาเอา พุ้น อันนี้ก็ให้หาเปิดหา ปูบ่ลงน้ำมันขึ้นฝั่งนอนบ่ หนาว หากันต่อ ฟังเสียงเบิ่งเพิ่นได้กันอยู่เด้ เสียงถิ่มลงอันคุถังปกเป๊กปกเป๊กอยู่ มีแต่เจ้าของหาได้สองตัวครับพี่น้อง หาเบิ่งโตมันอยู่ แต่ว่าน้ำใสดีดีน้ำ เป็นโตจั่งใดกะปู น้ำใสดีอยู่ มันลี้ในสาหร่ายนี่ละ คิดว่า คันมีมันเห็นโตโลดครับพี่น้อง แต่ว่าสิมันลี้ทางใต้เนี่ย น้ำเย็นเย็นพี่น้อง ย้อนปูมันบ่ออก ปูมันนอนพี่น้อง แต่เก่าเขาเจ้าว่าน้ำทะเลมันอุ่นติว่า บ่แม่นเด้อ น้ำทะเลมันเย็น มีแต่เพิ่นหาอยู่ทางพู้น พากันได้อยู่ หาอยู่หากินเนาะครับเนาะ คือว่าล่ะ หาได้จั่งสิได้กิน นี่ก็ได้สองตัวพี่น้อง ปู ไหน สองตัวพี่น้อง <coughs> ใช่ละ ไม่เห็นหรอกตัวมัน ในนี่แหละ สองตัว ดำๆ นี่ ถุงมันปากมันหน่อย อ๋อ ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ